ให้เป็นผลแผ่สร้าง ตุละอ่างความดีรวมกันมากะทำลาบายสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษ ปรารภเหตุแห่งพิธีเสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาต่ออายุบุษโศก หมดทุกโศกเว้นภัยสิ่งจันไรให้ไก่ห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหายสุขสำบายแสบซอย บุญแลนหอยอยู่สุขีบุญนิมิตาโลกีนี้หายเสียงก็เกณฑ์เจียงห่าง มีกายมีแต่ความสุขสดใสเปิดแผ่วเสริมชะตาราศีแล้วอยู่สวัสดีสีสีสิทธิ ปะปนบวรเวนวิเศษอติเลกเตโช จยตุภวังจยมังคลา ปาวตุติขายุโกโหตุอเนกสวัสดีเปืองเมื่อพระมุนีพระแผ่แก่ ฝูงมารพระผู้บานตนวิเศษ หูเหตุหอนคำกังวลในเมืองคนและสันฟ้า มีหนาเศร้าโศกเหลือหลายสัตว์เจ็บตายมวลมากเจ้าผู้มีภาคจิตสงสารสัตว์อยู่ใจใจป้าจึงให้ทิพย์ พระพรเพื่อให้หายกังวลและเดือดร้อนเป็นต้นว่า สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพ เสนียดจังไรเก็บไข่ทั้งภายในและภายนอกให้หายออก เว้นกายตกนี้ไปฝากฟ้าให้ผู้ข้า เรียกเอาควันทั้งมวลเข้ามาสู่เข้ามาอยู่ในตนคนเจ็บไข้ รวมได้สามสิบสองตามทำนองแต่เกิดควรกำเนิดสามสิบสองให้มาอยู่กองในเนื้อ มือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย